สวัสดีครับวันนี้ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้กลับสวัสดีช่วง เวลาช่วงนี้นะครับผม ช่วงเที่ยงๆนะครับผม กับ เมื่อกี้ผมก็ไปกด เอาบัตรประชารัฐไปกดเอาของครับมีเงินอยู่300ในบัตรครับผม นะครับ ผมก็ไปกดมาใส่นะครับผม เดี๋ยวโชว์บัตรประชารัฐไปเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวจะว่าผมตัวอีกครับผม นี่ครับบัตรประชารัฐครับผม ผมไปกดของมาใส่ครับเมื่อกี้ครับผมได้ยังแค่อย่างเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งครับนี่ครับของผมได้มา บัตรประชารัฐครับผม คือบัตรนี้ครับผมเฮ็ดแต่โดนแล้วครับผม เฮ็ดแต่ช่วงปีกายปีก่อนนี่แหละครับผม นะครับ ผม เจ้าของร้านเพิ่นก็ถามผมเจ้าของร้านขายของนะครับ เพิ่นก็ถาม ผมเอาบัตรไปกดเพิ่นก็ถามว่ากดออกหมดบ่ผมก็ว่ากดออกหมดเลยครับ300เฮาสิกด หมดบ่หมดก็ได้ครับเฮาสิกดแค่ เอาแค่200บาทก็ได้ครับแต่ว่ามันก็ คือว่าแหละครับผมก็กดออกมาหมดเลยครับ เดี๋ยวนี้นะบัตรผมก็บ่มีเงินแล้วครับกดออกมาหมดแล้ว300ซื้อของหมดเกลี้ยงครับ <laughs> เอาบัตรประชารัฐไปกดเอา เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันครับว่ามันมีหยังแหน่ครับผมได้มา ของที่ได้นะครับเอาเป็นของกินก่อนเนาะ ครับผม ครับ ตัวนี้ก็เป็น ขนมฟาร์มเฮาครับผมขนมฟาร์มเฮา ครับขนมฟาร์มเฮาครับ มาม่าครับแต่ว่ามาม่าว่ามีห่อเดียวครับหลายห่ออยู่ครับผม สำหรับมาม่านี่หลายห่ออยู่ครับ สำหรับมาม่าเดี๋ยวสินับเบิ่งว่าจักห่อนะครับนี่ครับอันนี้ขนมปังครับใส่มันเป็นใส่เผือก มานับกันหนึ่ง เฉพาะมาม่า 1 2 3นับทั้งหมดเลยนะครับ 4 5ครับ 5แล้วครับ 6อันนี้ก็อีกอันนึงครับ7ครับ นี่ขนมใส่เผือกก็กันครับ 8ครับขนมเล่อันนี้ห่อละ20 บาทครับ8แล้ว9ครับอันนี้ขนมโกแก่ครับผม ไปกินเลย โกแก่ มันทุกเม็ด อันนี้นมตามะลิครับนมข้นหวานครับตามะลิผมสิ ครับ นี่ครับอันนี้ขนมปังครับ ขนมปังฟาร์มเฮาครับผม ขนมปังแผ่นครับ ฟาร์มเฮาครับฟาร์มเฮา อาจจะมากินกับนมข้นครับหรือไม่กินกับนมข้นหวาน เราจะมากินน้ำนมข้นหวานครับ นี่ครับผม จอกิน แต่ว่าคิดเบิ่งว่าจะกินเดี๋ยวนี้แต่ว่าจะกินหรือบ่กินเดี๋ยวคิดเบิ่งกัน แต่ทายเบิ่งกันนะครับ นี่ก็เป็นขนมครับ ขนม ใส่ อาจจะเป็นใส่ขี้ผึ้งมั้งครับ <laughs> นี่เป็นมาม่าอีก รสนี้ ตะกี้ผมกดออกมาม่าหลายห่อครับผม ตะกี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันผ่อนผันลงแล้วครับ มีเล็กน้อยเขามาลักก็ไปกินไหมครับมันเลยหน่อย เหลือหน่อย ผมเลยกดมาบ่หลาย ครับขนมเล่ครับนี่ ใกล้หมดแล้ว นี่ก็ห่อละ20 บาทนะครับ นี่ครับขนมมันสุดท้ายครับผม ขนม ปูอัดครับขนมปังครับ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณราคาประมาณ20 บาทครับผม ครับ อันนี้เป็น ทั้งหมดนี่300เลยครับ อันนี้ก็เป็น กระดาษเช็ดชู่ครับ30 บาท นะครับ คิดราคา30 บาท เอาไว้มาเช็ดปากครับเวลาเหี่ยออกเวลากินกับข้าวกับน้ำ ไว้เช็ดปากทานมัน นี่ก็เป็นขนมอีกครับ โดนัทครับอันนี้ ครับ อันละ5 บาทได้ครับเนี่ย ราคา ยังมีอีกครับผม นี่ก็แม่นเนื้อนี่ก็โดนัทครับ เอามากินช่วงว่างครับถ้าอยากก็สิได้แกะกินนะครับ นี่ซองละ5 บาท อันละ5 บาท นี่เป็นสบู่ครับ ผมเอามาก้อนเดียว สบู่ถูโตอันนี้ก็สบู่โปรเทค ครับ โปรเทค หมดแล้วครับ ทั้งหมดนี่300พอดีครับผม เงินในบัตรประชารัฐบ่เหลือแล้วครับกดมาหมดแล้ว เนี่ยเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนนี้ ผมเพิ่งมากดเอานะครับ ช่วงที่แล้วเดือนมกราที่แล้วกดเอาแล้วแต่ว่าเดือนนี้ เป็นของเดือนกุมภาพันธ์ครับเดือนนี้ ผมสิเพิ่งมากดเอา ของมาใส่ พอดีมันเอามาหลายบ่ได้ครับเอามาไว้ทึกเรือนเด็กน้อยมันลักไปกินครับ ผมก็ว่าสิ ผมสั่งอยู่ว่าผมสืบบ่ได้ว่าผู้ใดลักไปนะครับ มาม่าผมกดมาแต่เดือนที่แล้วเดือนมกราเด็กน้อยลักไปกินหลายห่อ เด็กน้อยคนแถวบ้านนี่นะเขาเจ้าลักไปนะครับ ผมคาดว่าเดะนี่หมายถึงว่าสันนิษฐานซื่อๆนะครับผม เพราะคนขโมยไปกินพวกมาม่านะครับมาม่ารสส้มผมบ่เหลือเลยจักห่อเลย เหลือก็เหลือแต่รสบ่ส้มก็อย่างผมถ่ายเบิ่งมื้อนั้นล่ะครับ มันสิมีผมแฮ่งย้านเขามาลักเอาอีกอยู่ ผมก็ต้องเก็บไว้ดีๆ โกแก่เป็นขนม อันนี้มาถ่ายเบิ่งซื่อครับ หานั่งนอนเล่นครับ นี่เป๋ครับผมเนาะตาราง ครับนอนเล่นอยู่อู่ก็ได้ บรรยากาศครับ ข้างนอก รกหลายครับเพราะมันบ่มีเงินไปซื้อไม้กวาด ครับใส่เฮ็ดพอกินไป ยามมันรกจักหน่อยครับข้างนอก ครับ เอานอนกินครับ ผมซื้อน้ำแข็งพร้อมนี่มาใส่กระติกไว้ ครับ คลิปนี้อาจสิยาวจักหน่อยครับ โอ้แขนเหรียญประจำตัวผม ผมนอนแขนเหรียญอยู่นี่แหละ นอนเหรียญซุมื้อครับ ซื้อมาแต่บ้านหนองบัว ราคา ประมาณ80 บาทครับอูตัวนี้ อูนอนเล่น ครับ ครับแล้วนี่ก็ คลิปนี้ผม คือผมมีอารมณ์ถ่ายปานใดครับผมย้านมันยาวโพดครับ จั่งใดก็ ขอเก็บไว้แค่นี้ก่อนครับผม เนาะ จั่งใดก็ ครับขอขอบคุณที่รับชมครับผมครับ